<laughs> ซื้อเป็นรถเขน สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับกล่าวสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยฮะและติ่งที่ระแคะระคายทุกคนนะครับวันนี้มีหน้าที่โรตัสนะครับบางปะอิน แผนไปดิตากล้องมึงแผนหน้ากูทำไม อ่าโอเค อ่ะโอเคครับวันนี้เรามีนัดกับพี่เขาที่โรตัสบางปะอินฮะพี่เขาจะเอาพระมาให้ดูชนิดแบบว่าเหมาเหมาพี่เขาบอกว่ารู้สึกว่าจะหกหมื่นหรือแปดหมื่นนี่แหละนะไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับเดี๋ยวไปชมกันเลย ไป อ่ะโอเคครับ คนดูก็พี่เขาเอามาให้รถเข็นหนึ่งนะครับพระที่พี่เขามาให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเลยนะครับ อ๋อ นี่เป็นฉบับเลื่อมทองทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับพี่เอ
ก็มีเลี่ยมกับไม่เลี่ยม
้ย อันนี้ราคาเท่าไหร่อะครับ
เดี๋ยวกัน
ผมจำราคาไม่ได้ราคาที่พี่เรียกมา
ยังไม่ได้เรียก
เขายังไม่ได้เรียกใช่ไหม
ได้แต่คุยกันไว้
พี่คุยไว้ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ยังไม่ได้คุยไง <laughs> ก็ว่าเดี๋ยวจะมาคุยกันได้ไง
อืม
ใจผมอยากเหมาให้
เหมาเท่าไหร่พี่เอามา ไหนขอดูหน่อยแค่นี้ใช่ไหมเอามาอีกมา
<laughs> อันเนี้ยถ้าผมเหมาให้ผมจะคิดแค่องค์ละแปดพันห้ารวมทองด้วย
เท่าไหร่นะ
แปดพันห้ารวมทอง
แปดพันห้าอะไรพี่เอาให้ดีนะผมซื้อจริงๆนะแปดพันห้ารวมทองเนี่ย องค์ละหรือว่ายังไง
องค์ละ
องค์ละเลยเหรอ นึกว่าหมดนี่แปดพันห้า
<laughs>
ถ้าองค์ละแปดพันห้าไม่น่าจะไหวนะพี่ ถ้าเหมาหมดนี่ก็ บางองค์มันราคามันไม่ถึงอะครับพี่
ก็ถัวกันไปอันนี้มันจะมีหนึ่งเจ็ดอยู่
โอ้โหถัวมัน ถัวมันหลักบางทีพระมันเป็นหลักร้อยอะพี่
อ่าเข้าใจ
ผมขอถ้างั้นถ้าถ้าจะแบบเหมาเหมาแบบองค์ละแปดพันพันห้านี่ผม
มันจะมีหนึ่งเจ็ดอยู่
พี่ผมขอพี่เลือกไอ้นี่ไอ้นี่เลยได้ไหม
หนึ่งเจ็ดอยู่สามองค์เจริญพรบนเจริญพรล่าง แล้วก็วัดประเด็น จะได้ไม่ต้องตั้งตีเป็นงบองค์
อันนี้หมดแล้วใช่ไหมพี่เอาอันอื่นมา
อันนู้นมันมีย่อย
อ๋อลูกย่อยถ้าแปดพันห้ามันไม่ไหวอะพี่ถ้าแปดพันห้ามันไม่ไหวแน่นอนนะบางบางทีเนี่ยพี่พี่เอาพระหลักร้อยไปเลื่อมอะ
ก็
ซื้อมา
คือเรื่อง เรื่องของเรื่องคือช่วยลูกน้องมาแต่แรก
อืม
มันให้อะไรมาผมก็อ่ะช่วยมัน ช่วยมันมันก็ส่งมาส่งมา
ผมพอจะมองราคากรอบทองออกอะครับตอนนี้
แต่ราคาทองมันเป็นราคาทำไงไม่ใช่ทองตลาดแปดพันห้าเนี่ยตีถ้าพระสี่พันสี่พันห้าทองสี่พันคิดแค่นั้นเพราะจริงๆกรอบบางทีมันแพงกว่า
อ่ะองค์นี้เท่าไหร่ครับ ต้องลูกย่อยบางทีผมอาจจะไม่เอาไปนะพี่นะ
ทำได้ ผมก็ไม่ค่อยได้นั่นหรอกก็ดูแต่ของลูกน้องมาธรรมดาก็ไม่ได้เล่นพระไม่ได้อะไร
ปปิโต ปิโตปิโตปิโตลา อืม
นี่พอถึงเราต้องใช้เงินมั่งมันก็ลำบากแล้ว ช่วยเขาตอนนี้พอถึงเวลาเราต้องช่วยตัวเอง
เอาแล้วไม่ให้เขาช่วยเราบ้างอ่ะ
ช่วยละ
อ่ะอ่ะมาพี่มาอ่ะ เอาอันเนี้ยเป็นลูกย่อยเดี๋ยวขอไว้ก่อนเอ้ยผมมันยังไม่ได้เอาจับอะไรนะมันมีว่างองค์นึงอ่ะ ครับ ลูกย่อยไว้นี่เนาะพี่เนาะขออนุญาตเนาะไว้นี่ก่อน
ทำไมหนึ่งเก้าอันนี้ก็ไม่ค่อยเล่น
ไหนครับ
เก้า
โอ้หนึ่งเก้าอันนี้สร้างมาเยอะอะครับพี่ใช่ครับแล้วไม่ใช่พิมพ์ที่นิยม เอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน ตอนแรกก็จะจับย้ายไปหมดเลยนึกว่า อันนี้เอาไว้ไว้ก่อนขอดูหลักๆมาพี่ เอ่ยราคาหลักๆให้หน่อยมาอันนั้นอะไรครับ มาขอเป็นองค์เลยครับ ถ้าแปดพันห้าพวกนี้ขายไม่ถึงเลย
ถ้ารับซื้อได้เท่าไหร่ ถ้าพูดถึงอันเนี้ย ลองลองตีดู
เผลอๆผมไม่ได้ซื้อด้วยทีนะเพราะผมผมซื้อไปผมน่าจะไปหนักทอง ผมน่าจะเป็นหนักหนักทองมากกว่า พวกนี้เป็นหนักทองแน่นอนเพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องเวลาผมขายผมไม่จำเป็นต้องใส่ทองอ่ะ
อืมเท่าไหร่
ใช่ครับแล้วอันนี้ ผม คือพระเนี่ยมันมีตั้งแต่หลักเขาเรียกว่าหลักพันต้นหลักพันกลางหลักร้อยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหลักร้อย อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยผมขายไปองค์ละห้าร้อยล่าสุดแต่ว่าพี่ไปเลื่อมทองใส่อย่างเงี้ยขายไปเหรียญละสองร้อยห้าสิบผมมีสองร้อยกว่าเหรียญอ่ะใช่แต่พี่ไปเลื่อมทองใส่
เขาได้มาอย่างนี้ก็เอามาอย่างนี้เลย
อืมหรือพี่ไปซื้อมาพร้อมทองอย่างนี้เลยเหรอพี่ไปซื้อมาจากที่ไหน
อืม ก็แต่ก่อนลูกน้องอยู่แถวเลยวัดไปหน่อยผมเคยขอมันไว้แล้วก็เลยมาเจอมัน เจอมันเพิ่งไม่เท่าไหร่เอง
คืออะไรอะพี่วงเดือน
ผมก็ใส่มาลองดูก็ได้ วงเดือน
มันเป็นพาย่อย อันนี้ อ๋อคูณสอง ย่อย อันไหนย่อยผมคัดออกหมดอ่ะ อันนี้พอจะ อ่ะลองพี่ลองตีชุดนี้ อ่ะเนี่ย ธรรมดาอันนี้เนื้ออัปปาก้า
ตีไม่ถูกเลย
ฮะ
<laughs> คุณเอาลองตีดิ
อืมผมว่าเจ้าของพระน่าจะเรียกจะเรียกมาเองดีกว่าครับเพราะว่าผมอาจอาจจะ
เอาที่ราคาซื้ออะ ราคาซื้ออะ
อาจจะ ไอ้นี่ไม่ได้
อันนี้ไม่รู้เล่นเปล่า
เนื้อ
แต่วัดแจ้งนอก
อ๋อยังครับ
กุ้ง
ยัง
ปีสามหก
ขายไปเหรียญละเจ็ดร้อยครับเนื้อเงินใช่
เนี่ยนะ
อ่าโอเคครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมให้พี่เขาตีราคาชุดนี้ก่อนนะแล้วก็ชุดนี้เอาไว้ทีหลังนะครับอ่ะพี่ตีราคาให้ผมนะครับเอาที่พี่สบายใจนะ พี่ตีมาก่อนพี่ พี่ตีมาก่อนแล้วผมจะคำนวณดูว่าผมซื้อได้เท่าไหร่นะครับไม่ต้องห่วงหรอกผมอัดวิดีโอไว้สมมุตินะพี่ตีมาถูกผมก็อาจจะเพิ่มให้แต่ถ้าพี่มาตีมาแพงผมก็อาจจะขอลดเท่าที่ผมไปได้เพราะว่าผมทำอย่างเงี้ยคนดูอยู่ครับผมผมก็ไปโกหกราคาอะไรพี่ไม่ได้หรอกครับผมง่ายๆแต่นี่ต้องต้องชิดซ้ายไว้ก่อน เอาหลักๆก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดองค์อ่ะเอาให้ครบอ่ะอันนั้นก็ได้สองอันนั้นอันไหนก็ได้ โอเค
แยกอะครับแยกแยกเป็นย่อย
แยกเป็นเหรียญก็ได้ผมให้ตีเป็นชุดเลยอ่ะพี่คิดคำนวณของพี่ก่อนเลยพี่ตีเป็นชุดแล้วพี่ค่อยว่าว่ามาเดี๋ยวผมจะดูว่าซื้อได้ไหมมีทั้งหมดสิบสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสององค์ ตอนนี้เดี๋ยวผมยังไม่ให้ เอฟ ซี ดูเรื่องราคานะครับผมยังไม่ได้จบเอ้ยไม่ได้ดูพระยังไม่จบราคากับเขากับพี่เขา เอาพี่ตีเป็นองค์มาก็ได้มา
เป็นเจริญพรบนกับไอ้ ห้าแตก สามสิบไหวไหม
องค์ละสามสิบองค์ละสามหมื่น อ่ะต่อครับพี่
ตอนนั้นก็สองห้า นะ
สองหมื่นห้า
ครับ
โอ้โห อันนี้สองหมื่นห้า
เอาเอาที่คุณนอนได้เอาคุณนอนได้
สองหมื่นห้าสองหมื่นห้า อืม คือราคาที่พี่เอ่ยมาเต็มทั้ง เต็มล้วนๆองค์นี้สามสิบมันเป็นไปไม่ได้ครับ ครับผมองค์นี้สามสิบเหรียญเปื่อยๆผมซื้อหมื่นสามครับผม
เจริญพรบนนะนะ
ครับผมที่เหลือองค์ละสองหมื่นห้าก็คือ
ไม่อันนี้อันนี้เฉพาะเนี่ย
มันไม่ได้ครับพี่อันนี้อันนี้ต้อง ต้องขอผ่านก่อนเลยครับอันนี้ถ้าต่อไปก็คงจะไม่
แล้วอย่างพวกเนี้ย ทำเทศ
อ่าปั๊มเทพอ่ะราคาครับ
ก็สองห้า
สองหมื่นห้าก็ไม่ซื้อไม่ได้แน่นอนครับ
เจอ ครับ
ครับผม
สองสอง
ผมขายไปหมื่นเจ็ด
แล้ว โอ้มันลงขนาดนั้นเลยเนาะ
นี่ครับผมไลฟ์ ผมไลฟ์ไปเมื่อวานผมขายไปหมื่นเจ็ด
ลงเยอะเลยนะแต่เนี้ยผมซื้อมาสองกว่าแต่เข้าใจอยู่ว่ามันราคาลง
ผมซื้อได้หมื่นหกพี่ จริงแล้วจะต้องซื้อหมื่นห้าเลยซ้ำอันนี้ผมซื้อได้
ร้านข้าง
องค์ละหมื่นนะครับ ผมตีราคาเลยแล้วกันไหนๆพี่
ๆอ่าคุณนอนลองตีก่อนเพื่อได้
ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วล่ะเพราะเพราะว่าผมตอน
ใช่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 
ไม่ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสละเพราะเห็นผมเห็นราคาผมค่อนข้างที่สมองโล่งแล้วล่ะครับเพราะว่าบางทีมัน มันไปมันซื้อมันซื้อไม่ได้จริงต่อไปคือต่อให้ต่อครึ่งราคาของพี่ผมก็สามารถไปทำกำไรยากครับผม
เดี๋ยวคุณนอนลองต่อก่อน
อันนี้ซื้อได้สี่พัน ชนะมาร รับเสด็จ เนื้อเงิน อันนี้เก้าพัน อันนี้หมื่นถ้วนครับพี่ แล้วก็อันนี้ เหรียญไปเปื่อยซื้อหมื่นสามพี่อันนี้ก็น่าจะประมาณสัก หมื่นหกผมก็ตันแล้ว
ทีนี้ถ้าซื้อซื้อได้เท่าไหร่คุณนอมซื้อได้
ได้แค่นี้ครับพี่ผมว่าถ้าผม
ร้านนี้ได้เท่าไหร่
ผมมีกำไรผม
เอาที่คุณนอมมีกำไรไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียส
ซื้อได้
แล้วพวกนี้คุณนอมซื้อได้ไหม
โอ้โห
ถ้าจะซื้อจริงๆซื้อได้เท่าไหร่
ซื้อจริงๆนะพี่นะ
เอาเอาอย่างสบายใจเลย ผมอยากรู้
เอาเหมาเลยนะ
อ่า
ถ้าเหรียญละ ถ้าเหรียญละสี่พันอ่ะ ผมผมผมจะสู้เลย
สักห้าพันได้ไหม เหมาไป
เอางี้แล้วกันพี่สี่พันห้า
เหมาไปเลยนะ
อืม
ผมไม่อยากเหมาเรื่องเรื่อง
อาทิตย์กรอบทองนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
อ่า
เดี๋ยวจดก่อนเดี๋ยวลืม <laughs> เยอะ
แบบเอ้ยตังกูไม่พอจ่ายมึง เอ๊ะจริงๆเนี่ยพี่เขาเปิดแปดพันห้า ต่อเหรียญละหกพันหมดนี่น่าจะคุ้มกว่านะ ไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ผมต่อไปแล้วคุณนอนไม่เอาอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ดีๆซะอีกพี่จะได้เยอะเออไม่เป็นไรเออ
อ่าโอเค ไปเป็นขากัน
อันนี้ตีไปเออ
ผมมี ชุดหนึ่ง
ได้ครับชุดหนึ่ง
แต่มันอาจจะเป็นย่อยนิด
อย่าอย่าเยอะนะพี่
ไม่เยอะ
ไม่มีตังค์จ่าย
โอนเข้าบัญชีไม่เอาเงินสด เดี๋ยวออกมาทีละชุดเนาะ
ครับผมได้ครับ อันนี้คิดจบไปแล้วเนาะ
จบแล้ว
อ่า กูนี่โง่หรือฉลาดมัน พี่บอกเหรียญละแปดพันห้าบอกพี่เหรียญละหกพันไปหมดเนี่ยจบ ได้กำไรอื้อเลยนะแต่ไม่เป็นไรครับความซื่อสัตย์ของเรานี่ อ่ะต่อครับ
นี่แหละสาเหตุที่เลือกก็จะเป็น
ต่อไปครับ อ๋ออันนี้ลูกย่อย ตอนนี้ลูกย่อยเราก็มีเยอะเลยนะครับ
เก็บไว้ก่อน
โอ้โห อันนี้ยังไงพี่ราคา เหมาเลยไหม
ฝากคุณรอว่ามาผมไม่ไม่ซีเรียส
อันนี้อันนี้ชุดนี้มีมีองค์นี้ พี่เขาแบ่งเป็นชุดเนาะเป็นชุดๆไปมีองค์นี้ มีองค์เนี้ย เป็นพระที่ยอดนิยมนะครับยอดนิยมแต่ว่าไม่ได้แพงนะไม่ได้แพงนะครับ หลักพันปลายๆสักสามหมื่นได้ไหม
เลย ชุดนี้ใช่ไหม
สามหมื่นโอเคโอเคครับผมแล้วก็ชุดนี้ ยิ่งกว่าชุดนั้นนี่มั้ง ชุดนี้สักสองหมื่นได้ไหมพี่ อ่าโอเคครับ
ผมให้
เอาไปสองหมื่นห้าแล้วกันพี่มีรับเสด็จเลื่อมมาสามพันองค์เดียวโอเค
เอารถเข็นมา
อ่ะครับผม
เดี๋ยวไม่หมด
ก็คือตอนนี้ผมไม่ได้ส่องเลยนะพระเนี่ยต้องดูจากสายตาล้วนๆหมดยังพี่ ยังไม่หมดอ่ะ
เราก็อยากจะ
โอ้โหพี่ อันนี้ย่อยครับย่อยย่อยย่อย ครับผมอันนี้มันย่อยหมดเลยพี่อันนี้ไม่ได้รับเช่าแน่นอน
อ่าเขาฝากมาก็เลยน่าเฉย
ครับผมไม่ได้เช่าแน่นอน หมื่นสามไปพี่อะ ห้าเหรียญ
ห้าเหลือ เอาไปเถอะ
เป็นหมื่นห้า
เป็นหมื่นห้าอ่ะ
ครับผม
ได้ได้
อันนี้เอาออกเนาะหรือยังไง
ครับเขาบอกกันครับ
ครับผม พี่อันนั้นรอนานแล้ว <laughs> ไม่ใช่กลับไปแล้วหรอ
ทำไมอ่ะเขาจะปล่อยเหรอ
ใช่ครับหนึ่งเจ็ดเหมือนกันหนึ่งเจ็ดเหมือนกันใช่ครับเพราะผมบอกว่าเอ่อผมจะไปดูพระที่บางปะอินนะพี่ว่างก็มาได้เลยอะไรอย่างงี้ครับพี่เขาก็มา
เขาโทรหาเหมือนกันเหรอ
เช่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเหรียญหนึ่งเจ็ดครับผม พี่ที่นัดผมไว้ใช่ไหมครับโอ้ยเมื่อกี้เจอกับพี่เขาพระเยอะหน่อย
เยอะมาก
รถเข็นนึง
อันนี้ที่ที่น้องส่งมาให้นะพี่
อ๋อครับผม อ๋ออันนี้ น้องน้องพี่เขาให้เขาให้มาแทนใช่ไหมครับ
น้องแอม ใช่ พอดีเขา
พี่เขา
ยังเลิกงานไม่ได้
อ๋อ อันนี้พี่เขาบอกว่าหมื่นสองใช่ไหมครับ อันนี้หมื่นพันได้ไหมครับพี่
หนึ่งพัน
หมื่นหนึ่งพันได้ไหม เพราะว่าผมยังไม่ได้ต่อพี่เขาเลย
หมื่นหนึ่งพันก็ได้พี่
เนาะ
ได้
ครับผมเป็นเหรียญหนึ่งเจ็ดนะครับ
ค่ะ
อ่านี่ เออพี่ผมพอดีผมจะเดินไปกดตังเงินสดมาให้พี่แต่ว่าตู้คนเยอะมากเลยโอนได้ไหม
ได้ค่ะได้
ได้เนาะ
ได้
สองห้าศูนย์
เก้าสามแปด
เก้าสามแปด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเนาะพี่เนาะ หนึ่งเจ็ดทองแดงนะครับ
เข้าแล้ว
โอเคเนาะพี่เนาะเข้าแล้วเนาะ โอเคครับพี่ครับขอบคุณพี่มากครับ
ค่ะ ค่ะ
โทษทีนะครับรอนานนิดนึง
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผมคิดว่าจะไม่นานครับ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวขอตัวก่อนครับเดินทางปลอดภัยครับผมครับ
ค่ะเช่นกันนะคะ
ครับ <laughs> อ่าโอเคครับ เดี๋ยว เราจบจาก <laughs> พี่ท่านหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปพี่ท่านเดิมต่อนะครับ อ่ะโอเคครับคนดูก็ประมาณนี้ทั้งหมดนี่ก็ สามแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมาเหมาชุดเหมาเหมาไปนะครับเดี๋ยวผมให้ เอฟ ซี ดูอีกทีผมขออนุญาตจ่ายสัก สองหมื่นสองพัน ก่อนเนาะพี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้อีก สามแสนห้าหมื่น ครับผมนี่จ่ายเงินสดพอเป็นพิธีนะครับ <laughs> อันนี้สองหมื่นครับพี่ครับอันนี้สองพัน ครับ
อันนี้ผมคืนให้คุณนอ
อ๋อ
ค่าน้ำมัน
ขอบคุณมากครับพี่
เดินทาง
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ไว้เป็น
โอ้ พี่เขาใจดีนะแสดงว่าได้เยอะ <laughs> หยอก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 ครับ
ไม่ไม่ ห้าเป็นแสน เป็นแสนเลย
โอนโอนอีกสามแสนห้านะพี่เนาะ
ครับ
ครับผม ชุด เหมา ก็อ่ะพี่ลองเช็คดูครับก็
มาแล้ว มาแล้ว
อืมครับผมเข้าแล้วเนาะพี่เนาะ อ่ะโอเคพี่เขาคิดแค่สามแสนเจ็ดหมื่นถ้วนก็ต้องขอบพระคุณพี่เขามากครับขอให้พี่ค้าขายเจริญรุ่งเรืองแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆครับผม
นะครับ
สาธุครับ อ่าเดี๋ยวแพนกล้องให้ เอฟ ซี ดูเนาะ อ้าวตอนนี้ กำลังขนพระลงรถเข็น
เอาถุงใส่ไหมเอาถุงใส่
ขอถุงถุงพี่เขาจะ เจ้าเหรอพี่อ๋อโอเคโอเคครับโอเคครับโอเคเดี๋ยวเข็นไปรถ
ไม่เอา ไม่จะได้จะได้ใส่ถุงดีกว่าครับเรา
เออใช่ เดี๋ยวเวลา ใครมาวิ่งวิ่งแล้วยกไปเนี่ยจะได้ยกไปทั้งถุงเลย <laughs> จะได้ยกง่ายๆ หนึ่งเจ็ดเอาไว้ในนี้ <laughs> โอเคครับพี่ขอตัวก่อนครับ
ไปด้วยกัน
ครับผม <laughs> เอาไป อ่าอันนี้ไประวังรถ อันนี้มาช็อปช็อป ช้อปปิ้งที่ห้าง <laughs> ช้อปปิ้งพระที่ห้างเหรอ <laughs> ซื้อเป็นรถเข็น หวดไปเท่าไหร่เกือบสี่แสน <laughs> สามแสนปลายๆครับสามแสนเจ็ดหมื่นถ้วน
เขาพี่เขาใจดี
<laughs> ลดให้อีกสองพันนะ เอาใส่ข้างในดีกว่ามั้งแป๊บ ไว้ตรงนี้เดี๋ยวปิว
อันไหน
เอาเอาใส่ในรถเลยก็ได้ โอเคครับ เอฟ ซี ก็ซื้อขายกับพี่เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ก็คือพระที่ผมซื้อนะมูลค่าเกือบเกือบสี่แสนอะนะครับ สามแสนเจ็ด นะครับเหลืออีกนิดเดียวสี่แสนนะครับก็ได้ประมาณนี้ก็เดี๋ยวให้ตากล้องเขาแพนให้ดู